นี่ครับ นี่ครับ แกงป่านะครับ ตัวบักใหญ่เลยครับนี่ สองตัวครับ ปลาใส่เบ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า เอามาขายให้ครับ ใส่เบ็ดนำฮูเพิ่นว่า ถามเพิ่นแล้วครับ ปลาธรรมชาติเฮานี่แหละ นี่พี่น้องมาแซ่บๆ บ่าวตีแล้ว แกงคั่วปลาไหลนะครับ ว่าแกงป่าปลาไหลนะครับ นี่ครับ แกงป่าปลาไหล ใส่มะระนะครับ พริกแกงตำเองนะครับ แกงป่าปลาไหลใส่มะระขี้นกครับ ทั้งยอดทั้งหน่วยมันเลยครับ นี่ครับ ปลาไหลตัวใหญ่ครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ตั้งกระทะเดือดแล้วใส่น้ำมันครับ เครื่องปรุงนะครับ ก็สิมีนะครับ พริกแกงตำมือนะครับ ตำเองครับผม บ่าวจักรตรีเฮ็ดเองครับผม แล้วก็พริกไทยอ่อน มีพริกลูกโดด แล้วก็มีหมากมะระนะครับ หมากมะระน้อยนะครับ ยอดมะระนะครับ ใบกะเพรา มีกระชายนำครับ ใบมะกรูดครับผม น้ำมันเดือดได้ที่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่พริกแกงครับ ชุนมากเลยนะครับ บ่าวจักรตรีตำเองครับ หอมนะครับ น้ำครกครับ น้ำเดือดได้ที่แล้วครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ สองตัวครับ แกงคั่วปลาไหลครับ ปรุงเครื่องตามใจชอบเลยครับ ใส่ซีอิ๊วขาวครับ รสครับ ผงนัว น้ำตาลนิดนึงครับ ซอสหอยครับ น้ำมันหอย น้ำปลา ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ นิดนึงครับผม เดี๋ยวมันครับ ไข่อ่อนครับ ไข่อ่อน พริกลูกโดดนะครับ แล้วก็ใส่หมากมะระน้อยเข้าไปครับ มะระขี้นกครับผม ใส่เข้าไปเลย นี่ครับ ใส่กะเพราครับ กระชายไว้ใส่ทีหลังนะครับ ตอนที่ปรุงนะครับ ครับ หอมนะครับ ใส่สด แล้วก็นี่ครับ ยอดมะระอ่อนครับ นี่ครับ โอ้ อยากกินเลยพี่น้อง สูตรเด็ดครับ ขมอำลำพี่น้องนี่ สูตรนี้นะครับ ลองทำกันดูนะครับ ตามด้วยใบกะเพราครับ นี่ครับ มันก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ รอกินได้เลยครับ นะครับ ตัวใหญ่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับบ่าวจักรตรี Channel ครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆ คือเก่าแล้วครับ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม มื้อนี้สิเป็นเมนูนะครับ แกงคั่วปลาไหลนะครับ หรือว่าแกงป่านะครับ แกงป่าปลาไหลนั่นเองครับ แกงเผ็ด เลือกได้หลายแนวนะครับ แซ่บๆ กับบ่าวจักรตรีนะครับ นี่ครับ นี่ตักมาเลยครับ โอ้ โตใหญ่เลยครับ ได้ มีโตใหญ่ครับ มาได้สองโตครับ ครับ เทไปเลยพี่น้อง เลยตักให้เบิ่งเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ แกงป่านะครับ โตบักใหญ่เลยครับนี่ สองโตครับ ปลาใส่เบ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า เอามาขายให้ครับ ใส่เบ็ดนำฮูเพิ่นว่า ถามเพิ่นแล้วครับ ปลาธรรมชาติเฮานี่แหละ นี่พี่น้องมาแซ่บๆ บ่าวจักรตรีแล้วครับ แกงใส่กับ วิธีแกงก็แกงให้เบิ่งพร้อมครับมื้อนี้ ใส่เครื่อง ใส่พริก ข่าตะไคร้ พริกแกงตำเองนะครับ บ่าวจักรตรีตำเองนะครับ พริกแกงครับผม ซื้อเพิ่นมันบ่รสจัดจ้านครับผม นี่ครับ โอ้ เป็นไงพี่น้อง แซ่บๆ เลยครับนี่ครับ มื้อนี้บ่มีข้าวเจ้าเลยครับ บ่าวจักรตรีมักข้าวเหนียวครับผม กินกับข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ครับ มาครับ แซ่บๆ นำบ่าวจักรตรีเลยครับ แกงใส่หมากมะระน้อยครับผม โอ้ เด็ดอีหลีพี่น้อง โอ้ กินกับหมากมะระน้อยครับนี่ ขมอำลำครับผม เฮ็ดสูตรนี้นะครับ บ่าวจักรตรีเฮ็ดแซ่บครับผม นี่ครับ เป็นไง ฮ้อนนี่ครับ แซ่บครับสูตรนี้ บางคนก็ไปต้มเป็ดเฮ็ดดูแหละครับ ต้มเป็ด เอาแบบนี้เลยครับ แกงคั่วนี่แหละครับ ยอดมะระมันนี่ขม ต้องเป็นมะระน้อยนะครับ มะระขี้นก เกิดนำเทิงฮั้วนะครับ มันสายทางครับผม น้อยหน่อยๆ ครับ ขมลำพี่น้อง สุดยอดครับ เบิ่ง ขอโทษขออภัยนะครับ คนที่บ่กินปลาไหลนะครับ อู้ ฮ้อนพี่น้อง โตใหญ่ครับ แซ่บเลยพี่น้อง ถ้ากินมาโดนนะครับ เมนูนี้มันบ่ค่อยมีตัวใหญ่ครับ ต้องตัวใหญ่เฮ็ด มา ไข่อ่อน มื้อนี้กินอยู่บ้านนะครับ อากาศบ่ค่อยดีครับ บ่มีแดดเลยครับ แต่เช้า มันครึ้มครับ ขมอำลำพี่น้อง กับยอดมะระ เข้ากันครับ กับปลาไหลครับ อ่อมปลาไหล แล้วก็แกงคั่ว บางคนก็ใส่บีงัวก็ได้ครับ พริกเข้าไปเลยครับ สำหรับคนมักขมนะครับ โถไง โอ้ รสจัดๆ พี่น้อง โอ้ เครื่องเทศถึงครับ หอมหัวกระชายครับ หอมกระชาย เผ็ดพริกไทยอ่อนครับผม ขมอำล่ำ ยอดผักไทย ปลาไหลนะครับ ทำความสะอาดด้วยเกลือนะครับ ล้างเกลือออกดีๆ ครับ เปิดสายยางล้างนะครับ คั่วแล้วก็ล้างออกดีๆ ครับ เพราะว่ามันสิมีเมือกคาวหลายนะครับ เครื่องต้องถึง นี่ก็เป็นเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งนะครับ เมนูหนึ่งนะครับ ที่บ่าวจักรตรีมักนะครับ แกงคั่วปลาไหลใส่หมากผักไซครับ ครับ ขมอำล่ำ แซ่บพี่น้อง เครื่องสมุนไพรล้วนๆ ครับ แซ่บพี่น้อง ขมหมากมะระ หอมเครื่องเทศ ปลาไหลตัวใหญ่ครับ สดๆ โอ้ เผ็ดพี่น้อง หมากแตงแก้เผ็ด คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มื้อนี้สิเป็นเมนูนะครับ แกงคั่วปลาไหลนะครับ หรือว่าอ่อม คนไทยเอิ้นอ่อมนะครับ ผมเอิ้นแกงคั่วหรือว่าแกงป่าปลาไหลนั่นเองนะครับ กินกับหมากผักไซน้อยนะครับ หมากไซน้อย หมากมะระขี้นกครับผม แล้วก็กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ แต่มื้อนี้สิเอาเป็นเมนูข้าวเหนียวนะครับ จัดกับข้าวเหนียว บ่าวจักรีมักข้าวเหนียวครับผม รสเผ็ดๆ จัดๆ มาฝากพี่ตอนน้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้ามีกิริยาท่าทางนะครับ ที่บ่สุภาพนะครับ ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรี ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นำไปด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับบ่าวจักรีครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ แตงแก้เผ็ด